สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา test สินค้าเป็นแผ่นชาร์จสำหรับ Yamaha R3 นะครับ วันนี้เราจะมา test สินค้านะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เสียบไปที่รถนะครับ เอามิเตอร์จับไว้ที่แบตนะครับ ก่อนสตาร์ทจะอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า นะครับ เมื่อสตาร์ทนะครับ จะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด กว่านะครับ ปกตินะครับผม แผ่นชาร์จตัวนี้นะครับ สิบสี่ นะครับ ปกตินะครับ แผ่นชาร์จตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระบบชาร์จคันนี้ปกตินะครับ ต้องเช็คมาดไฟ และปลั๊กแผ่นชาร์จก่อนทุกครั้งนะครับ แผ่นชาร์จตัวนี้ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ดูแลล่องเร่งรอบเครื่องนะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ สิบสี่จุดสาม สี่จุดสาม นะครับ ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเคนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ สิบสี่ กว่านะครับ ปกตินะครับ เดินมาอยู่ที่ สิบสี่ กว่านะครับ ขอบคุณครับ